คุณเอกคะถ้าคนไข้ได้รับยาสลบเกินขนาดจะเป็นยังไงบ้างคะ
อันดับแรกคือการทำศัลยกรรมทุกอย่างที่วางยาสลบจะต้องใช้วิสัญญีแพทย์ที่เป็นวิสัญญีแพทย์จริงๆ และต้องทำการผ่าตัดในโรงพยาบาลใหญ่จริงๆ ไม่อย่างนั้นก็จะเกิดปัญหาเหมือนข่าวที่เราดูอยู่เนี่ยว่ามันมีข่าวหนึ่งที่ออกว่าสาวสมองพิการตลอดชีวิต แล้วก็ศาลสั่งเยียวยา ยี่สิบเก้า ล้าน แต่ยังไม่ได้สักบาทเลย สาเหตุมาจากการให้ยาสลบเกินขนาด การช็อกสมองขาดออกซิเจน เขาทำการลดโหนก เหลาคาง ไม่แน่ใจว่ามาถึงกรามไหมแล้วก็ทำตาสองชั้น แล้วก็ทำแล้วก็กลายเป็นเจ้าหญิงนิทรานอนโรงพยาบาลมาเกือบ ห้า ปี สุดท้ายก็คือยังไม่ได้รับการเยียวยา ในประเทศไทยเนี่ยมีการวางยาสลบตามคลินิกที่ไม่ใช่โรงพยาบาลอะแล้วไม่มีวิสัญญีแพทย์เยอะมาก อยากให้ทุกคนนะระวังมากๆนะคะ อย่าทำศัลยกรรมเพราะว่าเห็นแก่ราคาหรือว่าถูกเด็ดขาด บางคนเป็นหมอดังด้วยนะ แต่ก็ยังวางยาสลบในคลินิกอยู่ ไม่สามารถวางยาสลบในคลินิกได้พอคนไข้ช็อกเนี่ยเขาก็มีการส่งโรงพยาบาลแล้วก็บอกคือสมองขาดออกซิเจน สมองไม่ตอบสนองไม่สามารถรับรู้อะไรได้แล้ว ต้องเจาะคอให้อาหารทางสายยาง แล้วก็คือนอนรักษาตัวมายาวนาน ตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่าครอบครัวของผู้เสียหายก็คือโดนทางโรงพยาบาลฟ้องร้องแล้วเพราะว่าครอบครัวของผู้เสียหายก็ไม่มีเงินจ่ายทางโรงพยาบาลของผู้เสียหายควรจะได้เงินจากคุณหมอที่เป็นเจ้าของเคสเป็นว่าตอนนี้ทางครอบครัวของผู้เสียหายก็คือลำบากมากๆ น้องสาวเขาก็ต้องนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียง ทางครอบครัวเนี่ยก็มีหนี้สินมากกว่า สามสิบ ล้านบาทนั้นจากเหตุการณ์นี้นะคะ เอก็ขอแสดงความเสียใจน้องในข่าวและครอบครัวของน้องด้วยนะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยห้ามทำการวางยาสลบในคลินิกเล็กๆ โดยเด็ดขาด